สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เข้าปฏิบัติหน้าที่ที่ทำเนียบรัฐบาลแล้ว โดยทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรี ภายหลังจากที่นายกออกจากโรงพยาบาล เข้ารับการรักษาข้อมือด้านขวาบวมอักเสบ โดยวันนี้นายกยังคงใส่เฝือกอ่อนและสวมหมอนรองคอ เพื่อพยุงกันแรงสั่นสะเทือนระหว่างนั่งรถทั้งนี้พลเอกประยุทธ์ได้โชว์ข้อมือด้านซ้ายที่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ติดอยู่ พร้อมทั้งบอกว่ายังปวดแผลนิดหน่อยยังมีอาการตึง แต่มันก็ดีขึ้นเยอะ แต่ก็ต้องทำงานนะ งานมันเยอะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้เพิ่มค่าป่วยการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม และอาสาสมัครกรุงเทพมหานคร หรืออสส จากเดิมเดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นเดือนละ สองพัน บาทต่อคน ตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอ และให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ และสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร ตั้งคำของงบประมาณรายจ่ายประจำปี ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ทั้งนี้คาดว่าจะใช้เงินงบประมาณในแต่ละปีงบประมาณ จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพันแปดสิบเอ็ด ล้านบาท โดยนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้กล่าวขอบคุณคณะรัฐมนตรีที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของพี่น้องอสม และได้อนุมัติเพิ่มค่าป่วยการในครั้งนี้ให้สอดคล้องกับภารกิจของอสม และอสสเมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า เจ้าหน้าที่ความมั่นคงได้ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุคนร้าย ก่อเหตุระเบิดฆ่าตัวตาย บนรถบรรทุกของตำรวจใกล้เมืองดาด้า เมืองหลักของเขตคาชี ห่างจากเมืองเควตตาในจังหวัดบาโลจิสถานไปทางตะวันออกเฉียงใต้ของปากีสถาน ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร โดยเหตุการณ์ระเบิดฆ่าตัวตายครั้งนี้ ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิต เก้า นาย และบาดเจ็บอีก สิบหก นาย รายงานข่าวแจ้งว่ามือระเบิดฆ่าตัวตายได้ขับรถจักรยานยนต์พุ่งเข้าชนรถบรรทุกของตำรวจ จากทางด้านหลัง โดยตำรวจกลุ่มนี้กำลังเดินทางกลับ จากงานแสดงปศุสัตว์ที่จัดขึ้นเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจกลุ่มนี้ได้ไปทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยในงานดังกล่าว